คุณเคยรู้สึกว่าโลกที่คุณรู้จักไม่เคยเป็นความจริงไหม จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณพบว่าทุกสิ่งที่คุณเชื่อมา มันเป็นแค่การหลอกลวง วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่คดีลึกลับที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด เรื่องราวของซาเมีย ชาฮิด นักฆ่าผู้ควบคุมความจริงและจิตใจของผู้คน อย่าพลาด ค้นพบความโหดเหี้ยมที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการฆาตกรรมที่ไม่มีคำตอบ แล้วคุณจะรู้ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรที่คุณสามารถเชื่อได้อย่างแท้จริง จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญกับความจริงที่น่ากลัว กดติดตามและชมจนจบเพราะตอนจบนี้ไม่มีใครคาดเดาได้ นักสืบชั้นยอดคนหนึ่งชื่ออาทิตย์สืบสวนในคดีที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน คดีนี้เริ่มต้นในเมืองที่เงียบสงบ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อซาเมีย ชาฮิดหายตัวไปอย่างลึกลับ เธอเป็นคนที่มีประวัติสะอาดไม่มีศัตรูไม่มีการที่บ่งชี้ว่าจะตกเป็นเหยื่อ แต่ว่าความจริงกลับไม่ง่ายดายเช่นนั้น อาทิตย์เดินไปตามถนนในยามเย็น ลมเย็นพัดผ่าน แต่ในอากาศยังคงมีความรู้สึกแปลกๆบางอย่าง เหมือนอะไรบางอย่างคุกคามอยู่ใกล้ ฮ่าฮ่า การสืบสวนเริ่มจะเปิดเผยข้อมูลบางอย่าง ซาเมียไม่ได้หายไปโดยไม่มีร่องรอย มีรอยเลือดบางๆบนพื้นในห้องที่เธอใช้ทำงาน ข้าวของในห้องกระจัดกระจายราวกับมีการต่อสู้เกิดขึ้น เสียงโทรศัพท์ในกระเป๋าของอาทิตย์ดังขึ้น มันเป็นข้อความที่ส่งมาจากหมายเลขไม่รู้จัก ซาเมียยังไม่ตาย คำพูดนี้ทำให้ร่างกายของเขาสั่นสะท้าน เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ไหลเวียนไปทั่วร่าง แล้วโทรศัพท์ก็เงียบไป อาทิตย์พยายามกดโทรกลับ แต่ไม่มีเสียงตอบรับ เขาหันมามองรอบๆ ห้อง พื้นเต็มไปด้วยรอยเลือดบาง ฮ่าฮ่า ดูเหมือนทุกอย่างจะยังไม่จบ ที่มุมห้องมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาหยุดหายใจ เป็นภาพถ่ายของซาเมีย แต่ในภาพนั้นเธอดูแตกต่างไปจากเดิม ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว เหมือนเธอกำลังหนีบางสิ่ง บางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว มันทำให้เขารู้สึกเหมือนมีเงาที่มืดมนล้อมรอบตัว เสียงดังขึ้นในหัว คุณต้องหาตัวซาเมียให้เจอ อาทิตย์หันกลับไปยังหน้าต่าง ฝนเริ่มตกหนัก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่น แต่ความเงียบในใจของเขากลับยิ่งดังขึ้น เขาไม่รู้ว่าเขากำลังตามหาอะไร แต่เขารู้แค่ว่าเขาต้องตามหาซาเมีย จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป เขาเดินออกจากห้องนั้นด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้ง แต่เขายังไม่รู้เลยว่าเขากำลังจะเผชิญหน้ากับอะไรที่แย่กว่านั้น ความสยองที่รอเขาอยู่ยังคงเป็นปริศนา และยังคงต้องการคำตอบ อาทิตย์เดินผ่านห้องนั้นไปอย่างช้าๆ ทุกก้าวที่เขาก้าวไปเหมือนจะเพิ่มน้ำหนักให้กับความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความกลัว เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงไฟจากรถยนต์ที่เคลื่อนผ่านไปในความมืด แต่ในใจของเขามีเพียงคำถามเดียว ซาเมียอยู่ที่ไหน ในขณะที่เขากำลังหลงทางในความคิด เสียงหนึ่งดังขึ้นจากมุมห้อง มันคือเสียงกระทบของสิ่งของบางอย่าง เหมือนมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเขา อาทิตย์สะดุ้งตัว หันกลับไปทันที แต่ห้องกลับว่างเปล่า ไม่มีใคร เพียงแต่ความมืดและเงียบที่ทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัย เขาเริ่มเดินไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง แสงจากไฟสลัวสลัวส่องไปที่พื้น แต่เมื่อเขามองลงไปที่พื้น เขากลับเห็นรอยเท้าของใครบางคนที่ทิ้งไว้บนพื้น รอยเท้าเล็กๆที่ดูเหมือนจะมาจากผู้หญิง และในทุกๆก้าวที่เขาก้าวตามรอยนั้นไป รอยเท้าดูเหมือนจะหายไป เหมือนซาเมียกำลังพาเขาไปยังที่ที่ไม่รู้จัก ความสงสัยเริ่มเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว การสืบสวนครั้งนี้ไม่เหมือนคดีอื่น ฮ่าฮ่า มันเหมือนกับการเดินทางเข้าไปในโลกมืดที่ไม่มีทางกลับ อาทิตย์รู้สึกว่ามีบางอย่างติดตามเขา เหมือนเงาที่ไม่มีตัวตน และแล้วเขาก็มาถึงห้องที่ดูเหมือนจะเป็นจุดสิ้นสุดของการเดินทางนี้ ห้องนั้นไม่เหมือนห้องทั่วไป มันมืดและเย็น ผนังห้องมีรอยมือเปื้อนเลือด และที่กลางห้อง มีบางสิ่งที่ทำให้เขาหยุดหายใจ ซาเมีย เธออยู่ที่นั่น แต่เธอกำลังนั่งอยู่บนพื้น ใบหน้าของเธอไม่เหมือนเดิม มันมีรอยแผลที่น่ากลัว ดวงตาของเธอจ้องมาที่อาทิตย์ แต่ไม่ใช่ด้วยความกลัว มันเป็นความโกรธ โกรธที่เขามาที่นี่ และโกรธที่เขากำลังค้นหาความจริงที่เธอไม่อยากให้ใครรู้ อาทิตย์รู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นยะเยือกพัดผ่านผิวหนังของเขา และในขณะนั้นเอง เขาก็ได้ยินเสียงกระซิบจากปากของซาเมีย คุณมาช้าไปแล้ว เสียงนั้นเหมือนสะท้อนกลับมาในหูของเขา ความรู้สึกที่เขามีในตอนนั้นคือการถูกดึงเข้าสู่ความมืด ดึงไปยังบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว บางสิ่งที่ไม่สามารถหนีได้ ซาเมียมองเขาด้วยสายตาที่ไม่มีชีวิต แล้วเธอก็ยิ้ม ยิ้มอย่างน่าสยดสยอง อาทิตย์พยายามก้าวถอยหลัง แต่ทุกอย่างกลับเริ่มหมุน เหมือนเขากำลังถูกดูดเข้าไปในหลุมดำ ที่ไม่มีทางกลับ ในห้องนั้น เขาได้ค้นพบสิ่งที่เลวร้ายที่สุด ความลับที่มืดมนเกินกว่าจะเปิดเผย มันกำลังจะทำลายทุกสิ่ง และอาทิตย์เพิ่งเริ่มเข้าใจว่าเขากำลังตกอยู่ในกับดักที่ไม่มีวันหลุดออกมาได้ ทุกสิ่งรอบตัวเริ่มเลือนลาง เหมือนเขากำลังถูกห้อมล้อมด้วยความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซาเมียยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น ยิ้มด้วยรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะเป็นการเย้ยหยัน รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธ ในขณะเดียวกันเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในหัวของเขากลับเริ่มชัดเจนขึ้น เธอไม่ได้หายไป เธอถูกพามาที่นี่ คำพูดนั้นเหมือนจะดังก้องในหูของอาทิตย์ ทำให้หัวใจของเขากระตุกขึ้น เขารู้สึกเหมือนทุกคำที่พูดออกมาจากซาเมียคือการตัดสินชะตากรรมของเขา การสืบสวนที่เขาเคยคิดว่าเป็นการค้นหาความจริงกลับกลายเป็นการเปิดเผยสิ่งที่เขาไม่อยากเห็น แล้วสายตาของเขาก็จับไปที่สิ่งหนึ่งที่อยู่ข้างหลังซาเมีย ภาพของผู้ชายคนหนึ่ง ใบหน้าของเขาครึ่งหนึ่งถูกปิดด้วยเงา แต่ความรู้สึกที่มาจากเขานั้นชัดเจนเขาคือผู้ควบคุมทั้งหมด ในหัวของอาทิตย์เต็มไปด้วยคำถาม ใคร ทำไม แต่คำตอบกลับไม่มีเสียงตอบรับ ซาเมียหันไปมองเขาด้วยความรู้สึกที่แปลกประหลาด เหมือนเธอจะบอกให้เขารู้ว่าเขาไม่สามารถออกจากที่นี่ได้ เธอไม่ใช่เหยื่อ เธอเป็นส่วนหนึ่งของการเล่นเกมนี้ เกมนี้มีแต่ผู้แพ้ ซาเมียพูด และในขณะนั้นทุกอย่างในห้องเริ่มหมุนรอบตัวเขา เสียงที่เคยเงียบในใจกลับเริ่มดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหมือนจะเป็นการเตือนภัยที่ไม่อาจหลบหลีกได้ อาทิตย์พยายามขยับขาไปข้างหน้า แต่ทุกการเคลื่อนไหวกลับเหมือนถูกหยุดไว้กลางทาง เหมือนมีอะไรบางอย่างจับเขาไว้ และเมื่อเขาหันไปมองอีกครั้ง ทุกอย่างที่เขาเห็นก็เริ่มเปลี่ยนไป มันไม่ใช่ห้องเดิม มันไม่ใช่เมืองที่เขารู้จัก สิ่งรอบตัวเขากลับกลายเป็นโลกที่แปลกประหลาด เต็มไปด้วยภาพหลอนที่ไม่สามารถอธิบายได้ เขาถามตัวเอง นี่คือการหลอนหรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ซาเมียยิ้มอย่างลึกลับ แล้วเธอก็หันไปทางภาพนั้นอีกครั้ง ภาพของผู้ชายคนนั้น ที่กำลังยิ้มเหมือนเป็นผู้ชนะ อาทิตย์มองเห็นบางสิ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะเจอ และในวินาทีเดียวกัน เขารู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นจากทุกทิศทาง เหมือนเขากำลังจะถูกกลืนหายไปในโลกที่ไม่รู้จัก ซาเมียหันกลับมามองเขาอีกครั้ง เธอไม่พูดอะไร แต่สายตาของเธอแสดงออกมาอย่างชัดเจน ว่าเขากำลังสูญเสียการควบคุม และทุกสิ่งที่เขารู้กำลังจะถูกพังทลาย เขาคือส่วนหนึ่งของปริศนาที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด แต่ตอนนี้เขาไม่มีทางเลือก เขาเป็นเพียงเหยื่อในเกมที่ไม่สามารถหลบหนีได้ และซาเมีย เธอคือกุญแจสำคัญที่ซ่อนอยู่ในทุกความมืดมนนี้ ความมืดรอบตัวอาทิตย์เริ่มหนาขึ้น ทุกการเคลื่อนไหวที่เขาทำเหมือนจะถูกดูดเข้าไปในความเงียบที่น่ากลัว ซาเมียยังคงนั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่แม้แต่จะขยับ ดวงตาของเธอไม่ยอมละสายตาจากเขา อาทิตย์รู้สึกเหมือนเวลาหยุดไป เขาต้องการหนี แต่ไม่รู้จะไปทางไหน ทุกอย่างในห้องเหมือนจะเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนอยู่ในฝันที่เขาไม่สามารถตื่นขึ้นมาได้ เขาหันไปมองภาพของผู้ชายในมุมห้องอีกครั้ง ใบหน้าของเขาถูกปิดด้วยเงา แต่ความรู้สึกที่มีมันชัดเจน เขาคือคนที่ควบคุมทุกอย่างในที่นี้ อาทิตย์รู้สึกเหมือนจะถูกล้อมรอบด้วยคุกแห่งความคิดที่ไม่สามารถหลบหนีได้ เขาพยายามหายใจลึกๆแต่ก็รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเขาเริ่มหายไป เสียงกระซิบจากที่ไหนสักแห่งดังขึ้นในหูของเขา คุณมาช้าไปแล้ว ตอนนี้มันสายเกินไป คำพูดนั้นทำให้หัวใจของเขากระตุก เหมือนการตีตราที่ไม่สามารถย้อนกลับ ซาเมียยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มนั้นไม่เหมือนรอยยิ้มของมนุษย์ มันคือรอยยิ้มที่แฝงไปด้วยความมืดมน ความโกรธแค้น และความเจ็บปวด คุณไม่เข้าใจทุกอย่างมันเชื่อมโยงกัน ซาเมียพูดเสียงต่ำ แต่คำพูดของเธอเหมือนจะหลอกหลอนอาทิตย์ เขาไม่สามารถคิดได้อย่างชัดเจน แต่ในบางลมหายใจ เขารู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่อาจหลีกหนีได้ ซาเมียไม่ได้เป็นแค่เหยื่อ เธอเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ เธอไม่ได้หายตัวไป เธอกำลังอยู่ที่นี่ และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวเขา มันคือเกมที่ไม่มีผู้ชนะ มันคือนรกที่ไม่มีทางออก เขาถอยหลังอีกขั้นหนึ่ง แต่เท้าของเขากลับไปหยุดที่ขอบของสิ่งที่เขากลัวที่สุด การทดสอบที่ยากที่สุด การตัดสินใจที่ไม่มีทางเลือก ซาเมียค่อยๆยืนขึ้น เธอเดินเข้ามาใกล้ ความมืดเริ่มขยายออกไป จนทุกอย่างกลายเป็นเพียงเงามืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด อาทิตย์ไม่รู้ว่าทุกสิ่งที่เขากำลังเห็นนั้นคือความจริง หรือเพียงแค่ภาพหลอนที่เกิดจากความกลัวที่เกาะกินใจ แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้ คือเขากำลังเผชิญหน้ากับความโหดเหี้ยมที่ไม่อาจจินตนาการได้ และความสยองที่เขาไม่เคยคิดว่าจะพบ มันกำลังจะพาเขาก้าวเข้าสู่สิ่งที่ไม่มีใครเคยกลับออกมาได้ เขาไม่สามารถหลบหนีจากสิ่งที่เขาได้สร้างขึ้นมาเอง และตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มจะลงมือแล้ว ทุกสิ่งรอบตัวอาทิตย์เริ่มบิดเบี้ยว เสียงกระซิบในหูของเขาดังขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนกับเสียงที่ไม่มีที่มา เสียงที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังหลงทางในโลกที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ซาเมียยืนอยู่ตรงนั้นใกล้ๆ เขา สายตาของเธอไม่เคยละออกจากเขา ดวงตาของเธอเหมือนกำลังบอกเขาให้เข้าใจบางสิ่ง บางสิ่งที่เขายังไม่สามารถเข้าใจได้ เธอไม่ใช่เหยื่อ เธอเป็นผู้ควบคุมทุกอย่างในที่นี้ เธอเป็นผู้กำหนดชะตากรรมของทุกคนที่ก้าวเข้ามาในเกมนี้ คุณคิดว่าคุณสามารถแก้ไขมันได้ไหม ซาเมียถามเสียงเย็นชา คำถามนั้นทำให้อาทิตย์รู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เขามองเธออย่างไม่เข้าใจ คำพูดของเธอกระแทกเข้ามาในใจของเขา และในวินาทีเดียวกัน เขาก็เข้าใจ ความจริงที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงมาตลอด มันเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถหลบหนีได้ เขาไม่ใช่ผู้ตาม เขาคือส่วนหนึ่งของมัน ซาเมียไม่ได้เป็นเหยื่อ เธอเป็นผู้ที่สร้างความลึกลับทั้งหมดนี้ขึ้นมา และตอนนี้เขากำลังถูกดึงเข้ามาในเกมที่เธอควบคุม คุณจะรู้สึกว่ามันเจ็บปวด ซาเมียพูดอีกครั้ง น้ำเสียงของเธอดูแช่มช้อย แต่คำพูดนั้นกลับทิ่มแทงใจอาทิตย์ เขาไม่รู้ว่าเธอหมายถึงอะไร แต่เขารู้สึกถึงความเย็นเยียบที่เริ่มแทรกซึมเข้าสู่ร่างกาย ความกลัวที่ไม่มีที่สิ้นสุด เขาพยายามขยับเท้า แต่มันเหมือนขาเขาถูกตรึงไว้กับพื้น ทุกการเคลื่อนไหวของเขากลายเป็นการต่อสู้กับบางสิ่งที่ไม่เห็น บางสิ่งที่เขาไม่สามารถหลีกหนีได้ อาทิตย์หันไปมองซาเมียอีกครั้ง เธอยิ้มอย่างน่ากลัว ยิ้มที่เต็มไปด้วยความเหี้ยมเกรียม มันเหมือนกับการยืนยันว่าเขากำลังตกเป็นเหยื่อในเกมที่ไม่มีทางชนะ เขาถูกขังในหลุมที่เขาขุดขึ้นมาเอง ตอนนี้มันสายเกินไปที่จะหลบหนี ซาเมียยิ้มอีกครั้ง แล้วเธอก็พูดออกมาด้วยเสียงที่เยือกเย็น คุณเป็นคนที่ทำให้เกมนี้มีชีวิตขึ้นมา ตอนนี้คุณก็ต้องจ่ายราคา คำพูดนั้นทำให้หัวใจของอาทิตย์แทบหยุดเต้น แล้วห้องนั้นก็เริ่มหมุนรอบตัวเขา เหมือนเขากำลังตกลงไปในหลุมที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกสิ่งเริ่มกลายเป็นความมืด และในความมืดนั้นเขาก็ได้รู้ว่าตอนนี้ เขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเขา มันคือความลับที่ไม่ควรค้นพบ และการลงโทษที่เขาไม่สามารถหลีกหนีได้ อาทิตย์ไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนี้ เขาคือส่วนหนึ่งของมัน และมันจะไม่มีวันจบลง จนกว่าเขาจะได้คำตอบที่เขาไม่อยากรู้ สุดท้ายเขาคือผู้ที่จะต้องจ่ายราคา ราคาที่ไม่มีวันจบ ทุกอย่างเริ่มมืดลงอย่างรวดเร็ว อาทิตย์รู้สึกเหมือนเขากำลังตกลงไปในบางสิ่งที่ไม่มีที่สิ้นสุด เสียงกระซิบในหูของเขาดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสียงที่ไม่ได้มาจากคนอื่นแต่เป็นเสียงในใจของเขาเอง มันเหมือนกับการเรียกร้องให้เขารับรู้ความจริงที่เขาหลีกหนีมาตลอด ซาเมียยืนอยู่ตรงนั้น สายตาของเธอค่อยๆเปลี่ยนไป ไม่ใช่แค่ความโกรธหรือความเจ็บปวดอีกต่อไป มันคือความเย็นยะเยือก ความเยือกเย็นที่ทำให้หัวใจของอาทิตย์รู้สึกเหมือนถูกตัดออกจากร่างกาย เธอไม่ใช่เหยื่อที่เขาคิดว่าเป็น เธอเป็นผู้ที่ควบคุมทุกอย่าง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขา และทุกสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเขาควบคุมได้ ตอนนี้กลายเป็นการหลอกลวง ซาเมียค่อยๆก้าวเข้ามาใกล้ ใบหน้าของเธอใกล้จนเขาสามารถเห็นเส้นเลือดที่ขมับของเธอบิดเบี้ยว ดวงตาของเธอเหมือนจะสามารถมองทะลุเข้าไปในจิตใจของเขา คุณไม่เคยเห็นมันจริงๆเลยใช่ไหม ซาเมียถามเสียงต่ำ คำถามนั้นทำให้อาทิตย์หยุดหายใจไปชั่วขณะ มันเหมือนเธอกำลังเปิดเผยบางสิ่งที่เขาไม่เคยคิดถึง มันคือการทดลอง เธอกล่าว และคุณคือส่วนหนึ่งของมัน ทุกคำพูดของเธอทำให้เขาเริ่มเข้าใจ เข้าใจถึงสิ่งที่เขาไม่อยากจะรับรู้ เขากำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือในเกมนี้ เกมที่ไม่มีทางชนะ และตอนนี้ เขากำลังตกเป็นเหยื่อของความโหดเหี้ยมที่ซาเมียเป็นผู้ควบคุม อาทิตย์ต้องการคำตอบ เขาถามออกไปในที่สุด ทำไม ทำไมต้องทำแบบนี้ ซาเมียเงียบไปสักพัก แล้วเธอก็ยิ้ม ยิ้มที่เต็มไปด้วยความท้าทาย เพราะมันสนุก คำพูดของเธอกระแทกเข้าไปในใจของอาทิตย์ มันไม่ใช่เหตุผลที่เขาคาดคิด มันเป็นการทดลองที่ไม่มีเหตุผล แค่ความสนุกของผู้ที่มีอำนาจ และตอนนี้ อาทิตย์ก็เป็นแค่หมากในเกมนี้ หมากที่ไม่มีทางหลีกหนี ซาเมียยิ้มอย่างสบายใจ และในขณะนั้นเอง เขารู้แล้วว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้ บางสิ่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด เขาจะไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ และคำถามที่เหลืออยู่ในใจของเขาคือ เขาจะต้องจ่ายราคาอะไร เพื่อจบเกมที่ไม่มีทางชนะนี้ คำถามนั้นลอยอยู่ในอากาศ เหมือนเสียงที่สะท้อนกลับมาในห้องที่เงียบสงัด อาทิตย์รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเริ่มพังทลายรอบตัวเขา ซาเมียยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ยิ้มอย่างเยือกเย็น รอยยิ้มของเธอเหมือนการยืนยันว่าเขากำลังอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางออก ทุกอย่างที่เขาคิดว่าเป็นความจริงในชีวิตของเขากลับกลายเป็นแค่การหลอกลวง เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะมาเจอความจริงนี้ และในขณะนั้นเอง ความมืดในห้องเริ่มทวีความหนาแน่นขึ้น เหมือนกับทุกสิ่งรอบตัวเขากำลังจะพังทลายไปพร้อมๆ กัน ซาเมียก้าวเข้ามาใกล้ แล้วเธอก็ยื่นมือออกไป มือที่เย็นและไร้ชีวิต คุณยังไม่เข้าใจ ซาเมียพูด เสียงของเธอดังชัดขึ้น คุณคือผู้เลือกที่จะเดินทางมาถึงจุดนี้ ทุกคำพูดของเธอเหมือนคำสาปที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกตรึงอยู่ในที่แห่งนี้ตลอดไป อาทิตย์พยายามหายใจลึกๆแต่ทุกลมหายใจกลับหนักหน่วงขึ้น เหมือนเขากำลังสูญเสียการควบคุมร่างกาย คุณไม่สามารถหลบหนีจากตัวเองได้ ซาเมียกล่าวอีกครั้ง คำพูดนั้นเหมือนจะฉุดรั้งเขาไว้ ทำให้เขารู้สึกว่าทุกสิ่งที่เขาพยายามทำไปก่อนหน้านี้เป็นการสูญเปล่า ความพยายามทั้งหมดไม่มีความหมาย เขาไม่สามารถหนีจากความจริงที่เขาสร้างขึ้นมาเอง ตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณจะต้องจ่าย ซาเมียพูด และในขณะนั้น เธอทำท่าหยิบบางอย่างออกจากกระเป๋า บางสิ่งที่ดูเหมือนเครื่องมือบางอย่าง มันเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน อาทิตย์สะดุ้ง เขาพยายามจะขยับตัวแต่ก็ยังรู้สึกเหมือนขาของเขาถูกตรึงไว้กับพื้น สิ่งที่ซาเมียถืออยู่นั้นมันดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์บางอย่าง สัญลักษณ์ที่เต็มไปด้วยความมืดและความชั่วร้าย มันคือจุดจบของเกม ซาเมียพูดเบาๆ เสียงของเธอก้องในหูของอาทิตย์ เขารู้แล้วว่า ตอนนี้ เขากำลังตกอยู่ในกับดักที่ไม่มีทางหนี และความจริงที่เขาจะได้รู้ มันจะเป็นสิ่งที่ทำลายทุกสิ่งที่เขาคิดว่าเขารู้ มันจะทำให้เขาเห็นโลกในมุมที่เขาไม่เคยคิดว่าจะมองเห็น และสุดท้าย เขาก็จะต้องยอมรับความจริงนั้น ไม่ว่าจะยากแค่ไหน เมื่ออาทิตย์มองไปที่มือของซาเมียเขารู้สึกถึงความเย็นที่เริ่มแผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเขา มือของซาเมียถือสิ่งนั้นไว้แน่น มันดูเหมือนจะเป็นเครื่องมือที่เต็มไปด้วยความลึกลับ เครื่องมือที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ซาเมียยิ้มอย่างช้าๆ เธอรู้ดีว่าเขาเริ่มเข้าใจบางสิ่งแล้ว มันจะทำให้คุณรู้ถึงทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจคุณ ซาเมียพูด เสียงของเธอเต็มไปด้วยความมั่นใจ และในช่วงเวลานั้นเองอาทิตย์รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงภายใน เหมือนบางสิ่งที่เขาเคยคิดว่าเป็นความจริงในชีวิตเริ่มสั่นคลอน การหลอกลวงทั้งหมดเริ่มเปิดเผย มันเหมือนกับการถูกฉีกวิญญาณออกจากร่าง ทุกการเคลื่อนไหวของเขากลายเป็นการต่อสู้กับบางสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ ซาเมียยังคงยิ้มอย่างไม่รีบร้อน เธอเอาเครื่องมือนั้นไปใกล้ใบหน้าของเขา นี่คือทางเดียวที่จะทำให้คุณเห็นความจริงทั้งหมด คำพูดของเธอเต็มไปด้วยความมั่นคง มันเหมือนการบังคับให้เขาเปิดตาเห็นบางสิ่งที่เขากลัวที่สุด และในตอนนั้นเอง เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เริ่มแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เหมือนบางสิ่งกำลังเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของเขา ความเจ็บปวดนั้นไม่ใช่แค่ทางร่างกาย แต่มันคือความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในจิตใจ อาทิตย์อยากจะกรีดร้อง แต่เขาก็ไม่สามารถทำได้ ร่างกายของเขารู้สึกเหมือนถูกตรึงไว้กับที่ ไม่มีทางที่จะขยับ ซาเมียยังคงยิ้มอย่างไม่รีบร้อน เธอค่อยๆยกมือขึ้นไปข้างหน้า และในวินาทีเดียว ทุกสิ่งรอบตัวเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป ภาพต่างๆเริ่มหลุดลอย เหมือนเขากำลังถูกดูดเข้าสู่โลกที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มันเหมือนการตกลงไปในหลุมที่ไม่มีที่สิ้นสุด และในที่สุด เขาก็ได้รู้ว่า โลกที่เขารู้จักไม่ได้มีอยู่จริง มันเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาที่เขาเคยสร้างขึ้น และตอนนี้ เขากำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่เขากลัวที่สุด สิ่งที่เขากำลังเผชิญคือความโหดเหี้ยมที่เขาไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ ความจริงที่ไม่มีทางหนี มันคือการตัดสินชะตากรรมที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยง และสุดท้าย เขาจะต้องเผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่าเขาจะพร้อมหรือไม่ก็ตาม โลกเริ่มหมุนไปรอบตัวอาทิตย์ เขารู้สึกเหมือนกำลังหลุดออกจากทุกสิ่งที่เขารู้จัก ทุกอย่างรอบตัวเขาเริ่มหายไป เหมือนการหลุดออกจากโลกแห่งความจริงไปสู่บางสิ่งที่ลึกลับและน่าสะพรึงกลัว ซาเมียยังคงยืนอยู่ข้างเขา มือของเธอยังคงถือเครื่องมือที่ดูเหมือนจะมีพลังอำนาจที่สามารถควบคุมทุกสิ่งได้ การเคลื่อนไหวของเธอช้าๆ เหมือนกับการค่อยๆถอดเปลือกบางอย่างออกจากจิตใจของเขา ทำให้ทุกสิ่งในชีวิตที่เขาคิดว่าเป็นความจริงเริ่มสั่นคลอน มันเหมือนกับการถูกฉีกแยกออกจากตัวตนที่เขารู้จัก อาทิตย์พยายามรวบรวมความคิด แต่สมองของเขากลับเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เขาพยายามดิ้นรน แต่เขากลับรู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถทำอะไรได้ ทุกการกระทำของเขาถูกหยุดไว้ เหมือนเขากำลังติดอยู่ในกับดักที่ถูกจัดวางมาอย่างดี มันเป็นการเริ่มต้นใหม่ ซาเมียพูดเสียงต่ำ คุณเคยคิดไหมว่าโลกนี้ไม่ใช่อย่างที่คุณเห็น คำพูดของเธอเหมือนจะสะกดจิตเขา ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังตกอยู่ในฝันที่เขาควบคุมไม่ได้ ความจริงที่คุณคิดว่าเป็นความจริง มันไม่ใช่ ซาเมียกล่าว มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลวงคุณให้เข้าใจ ทุกคำพูดของเธอทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังหลุดเข้าไปในมิติเชิงลึก ในที่สุด เขารู้แล้วว่าเขากำลังตกอยู่ในความจริงที่โหดร้ายที่สุด โลกที่เขารู้จักไม่เคยเป็นอย่างที่เขาคิด และตอนนี้ เขาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมที่ไม่มีทางหนี เขาคือเหยื่อของการทดลองที่ไม่มีจุดจบ ซาเมียยิ้มอีกครั้ง รอยยิ้มนั้นเหมือนการบอกลา บอกลาโลกที่เขารู้จัก และต้อนรับความจริงใหม่ที่เขาไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ อาทิตย์รู้แล้วว่า เขาไม่สามารถหวนกลับไปได้อีก เขากำลังยืนอยู่ที่ขอบแห่งความจริงที่ไม่มีวันกลับ มันเป็นจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่เขาไม่สามารถหยุดยั้งได้ และตอนนี้ เขากำลังเผชิญหน้ากับมัน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เขากลัวแค่ไหน มันจะไม่มีทางหยุดจนกว่าเขาจะรู้ทุกสิ่ง และจนกว่าเขาจะยอมรับความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ในมุมมืดของโลกนี้ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง เสียงของการเคลื่อนไหวทั้งหมดหายไปจนแทบไม่เหลือ อาทิตย์ยืนอยู่ตรงนั้น มองไปที่ซาเมียที่ยังคงยิ้มเหมือนรู้ดีว่าเขาจะต้องยอมรับสิ่งที่เขาไม่สามารถหลีกหนีจากมันได้ ทุกอย่างเงียบสนิท แม้แต่เสียงหัวใจของเขาก็ยังเหมือนจะหายไปในความมืด การต่อสู้ในจิตใจของเขาเริ่มสงบลง เขาได้เข้าใจแล้ว เขาไม่สามารถย้อนกลับไปได้ ชีวิตที่เขารู้จักไม่เคยเป็นจริง มันเป็นแค่ภาพหลอนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกเขา เขากลายเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเขา เกมที่เขาไม่เคยรู้จัก และตอนนี้ ทุกอย่างเริ่มคลี่คลาย ซาเมียเดินเข้าไปใกล้เขา รอยยิ้มของเธอเริ่มจางหายไป และคำพูดสุดท้ายที่เธอพูดออกมานั้น คุณเคยเป็นส่วนหนึ่งของมันมาตลอด แล้วเธอก็หายไปในความมืด เหมือนกับการหายตัวไปของฝันที่เขาไม่เคยสามารถจับต้องได้ อาทิตย์ยืนอยู่คนเดียวในห้องนั้น ทุกสิ่งรอบตัวเขากลับมาเงียบสงัดเหมือนเดิม ความมืดค่อยๆเลือนหายไป และแสงสว่างเริ่มกลับมา อาทิตย์หลับตาลง เขารู้แล้วว่าเขากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เขาต้องยอมรับทุกสิ่ง ความจริงที่เขาพยายามหลีกหนีมันจะยังคงตามเขามาตลอดชีวิต และในที่สุด เขาก็ได้เห็นโลกในมุมที่แตกต่างออกไป เขารู้ว่า บางครั้งความจริงอาจจะเป็นสิ่งที่ยากเกินจะทนรับ แต่มันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องเผชิญ เขาค่อยๆหยิบขึ้นมา ภาพที่ถูกซ่อนไว้ใต้พื้นผิว และเริ่มเข้าใจว่า บางครั้งการค้นพบความจริงอาจจะทำให้คุณสูญเสียทุกอย่าง แต่ในเวลาเดียวกัน มันก็ทำให้คุณเข้าใจสิ่งที่คุณไม่เคยเข้าใจมาก่อน และตอนนี้ อาทิตย์ก็ได้รู้แล้ว ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา มันเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด มันอาจจะจบลงที่นี่ แต่ความจริงนั้นจะยังคงอยู่ ในทุกๆก้าวที่เขาจะต้องก้าวต่อไป โลกที่เขาคิดว่าเป็นของเขากลับกลายเป็นการเดินทางที่เขาไม่เคยรู้ว่าจะพาเขาไปที่ไหน และในตอนนี้ เขาก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับโลกที่ไม่เคยหยุดหมุน